สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากเพจลองลงทุนครับผมวันนี้นะครับจะมารีวิวหนังสือนะฮะเล่มเดิมเลยครับแต่เหลืออีก part หนึ่งนะครับที่บอกเพื่อนๆไว้นะครับชื่อว่า Principle นะครับของ Ray Dalio นะฮะซึ่ง part นี้นะครับผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องหลักคิดในการทำงานล้วนๆเลยนะครับที่เลแชร์มาให้ในหนังสือเล่มนี้นะครับ part ที่แล้วเพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตหลักๆเลยนะครับผม ยี่สิบห้า ข้อนะฮะแต่วันนี้ครับผมรวบรวมเนื้อหาหลักคิดในการทำงานนะครับผมทั้งหมด สามสิบห้า ข้อ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มข้อแรกกันเลยนะครับผมเลบอกว่าองค์กรที่ดีนะครับประกอบไปด้วยสองอย่างครับคนที่ดีครับผมแล้วก็วัฒนธรรมที่ดีครับถึงจะทำให้องค์กรเนี่ยได้ไปในทิศทางที่เติบโตนะครับแล้วก็ดีได้นะฮะอันนี้ข้อแรกนะครับข้อที่สองนะครับอย่าวิจารณ์นะครับหรือกล่าวหากันลับหลังนะครับถ้ามีปัญหานะฮะให้เคลียร์กันต่อหน้าเลยให้คุยกันให้จบนะครับตรงนั้นเลยนะครับอันนี้เป็นข้อคิดที่ดีนะครับผมเพราะว่าจากประสบการณ์ของผมเนี่ยพอทำงานกับทางต่างประเทศนะครับที่ได้ทำนะถ้ามีปัญหาตรงไหนนะครับเขาก็จะเคลียร์ตรงนั้นเลยเขาก็จะไม่เอ่อไม่หมายว่าเราจะรู้สึกยังไงหรือรู้สึกแย่ยังไงเขาก็จะพูดตรงๆกับเรานะครับข้อที่สามครับสร้างวัฒนธรรมที่ยอมรับความผิดพลาดของคนในองค์กรนะครับแล้วก็ยอมรับในการผิดพลาดแก้ปัญหามันนะครับแล้วก็ไม่ผิดซ้ำซากนะฮะเลบอกแบบนั้นข้อที่สี่ครับ ให้ยอมรับนะครับว่าไม่มีใครนะครับที่ไม่ลำเอียงในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับหรือว่าสิ่งที่ตัวเองพูดนะครับเพราะว่ามันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วเนาะเวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะบางทีเราอาจจะพูดเข้าข้างตัวเองข้อที่ห้าครับควรสนใจสาระมากกว่ารูปแบบนะฮะให้เรามองที่เนื้อแก่นมันจริงๆนะครับไม่ได้มองที่เปลือกข้างนอกของมันข้อที่หกนะครับความผิดพลาดนะครับมีทั้งแบบที่ยอมรับได้นะครับแล้วก็ยอมรับไม่ได้แบบไหนที่ยอมรับไม่ได้นะครับเราควรจะพูดให้เขาเห็นแบบชัดเจนนะครับผมแล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขข้อที่เจ็ดนะครับผมความไม่รู้ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายนะครับคนเราไม่ใช่ว่าเราจะต้องรู้ทุกเรื่องนะครับผมถ้าเราไม่รู้ในเรื่องนี้เราก็บอกไปเลยว่าเราไม่รู้ข้อที่แปดนะครับผมถ้าเราทำเรื่องไหนไม่สำเร็จนะครับเราก็ไม่ควรที่จะไปบอกคนคนนั้นนะฮะว่าเฮ้ยคุณต้องทำเรื่องนี้ให้สำเร็จให้ได้ข้อที่เก้าครับความคิดเห็นที่น่าเชื่อถือนะครับผมมาจากคนสองประเภทครับคนประเภทแรกครับคือคนที่ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องที่ตัดสินใจเรื่องนั้นนะครับอย่างน้อยสามครั้งนะครับคนที่สองครับคือคนที่สามารถอธิบายความสัมพันธ์ในเชิงเหตุและผลของเรื่องนั้นได้ครับข้อที่สิบครับให้เราระวังเกี่ยวกับคำพูดนะฮะที่อาจจะกระทบต่อความรู้สึกของคนที่ทำงานด้วยกันนะครับเช่นฉันคิดว่าความคิดแบบนี้ใครๆก็คิดได้ ให้เราระวังนะครับข้อที่สิบเอ็ดนะครับเหตุผลที่นำมาสู่ข้อสรุปนะครับมีความสำคัญมากกว่าข้อสรุปครับข้อที่สิบสองครับถ้าสมมุติเราเป็น ซี อี โอ นะครับหรือว่าผู้บริหารนะครับแต่มีนโยบายนะครับที่เราตกลงร่วมกันแล้วนะครับว่าเราจะทำเรื่องนี้นะฮะแล้วก็ส่วนรวมสนับสนุนเห็นด้วยนะครับผมแต่ใน อีกสามเดือนหรือว่าสี่เดือนนะครับความคิดเห็นของเราเองนะครับผมที่เปลี่ยนไปนะฮะเราก็ต้องเชื่อส่วนรวมนะครับว่าเฮ้ยตอนนั้นเราได้วางแผนเรื่องนี้ไว้แล้วครับข้อที่สิบสามครับในการประเมินพนักงานนะครับความถูกต้องและความเมตตาคือสิ่งเดียวกันครับตรงนี้เลกำลังบอกว่าถ้าเกิดเราจะต้องประเมินพนักงานคนคนนั้นนะฮะแล้วเรารู้สึกเมตตาเขาแล้วเราให้คะแนนเขามากกว่าปกติหรือว่าสงสารเขานะครับมันจะเป็นการทำร้ายเขาในระยะยาวเลยครับข้อที่สี่ครับแต่ละคนนะครับก็จะเลือกคนที่มีลักษณะเหมือนกับตัวเองนะครับหรือว่าคล้ายกับตัวเองนะครับถ้าเราจะต้องเลือกกรรมการที่จะมาสัมภาษณ์งานนะครับเราควรจะเลือกคนที่เราอยากได้เหมือนกับเขาครับข้อที่สิบห้าครับเลบอกว่าคนเรานะครับก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองไปได้มากนะครับผมหรือว่าอาจจะมีขอบเขตอยู่ประมาณนี้อาจจะเปลี่ยนได้ไม่เยอะนะครับเราจะต้องยอมรับในความเป็นตัวตนของเขาด้วยครับข้อที่สิบหกครับจ่ายเงินให้กับคนอย่าจ่ายเพราะตำแหน่งครับเลกำลังบอกว่าเวลาเราจ่ายเงินให้กับคนในตำแหน่งนั้นๆนะครับก็จะมีคนที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยหลายๆคนเลยเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องอิงที่ performance ของเขานะครับผมแล้วก็ผลงานที่เขาสามารถทำได้นะครับอย่าอิงที่ตำแหน่งของเขาครับข้อที่สิบเจ็ดครับให้จำไว้ว่าทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับมีอีกด้านหนึ่งเสมอนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นในองค์กรของเรานะครับก็จะมีในมุมอื่นนะครับที่เราควรที่จะมองจากมุมอื่นด้วยนะครับไม่ได้มองแค่มุมเดียวครับข้อที่สิบแปดครับโฟกัสที่จะทำให้เค้กนะครับใหญ่ขึ้นนะครับมากกว่าการแบ่งเค้กให้กับคนใดคนหนึ่งมากที่สุดครับข้อนี้เป็นข้อคิดที่ดีนะครับเพราะว่าให้เราโฟกัสที่องค์กรของเรานะครับเมื่อองค์กรของเราโตขึ้นมีผลประกอบการดีขึ้นนะครับการงานหรือว่า รายได้ของบริษัทเข้ามามากขึ้นนะครับเราก็จะสามารถแบ่งปันนะครับให้กับพนักงานของเราหรือคนในองค์กรได้มากขึ้นครับข้อที่สิบเก้าครับในการร่วมงานกันนะครับความเห็นอกเห็นใจนะครับผมการให้กำลังใจกันครับมีความสำคัญมากกว่าเงินทองที่ได้รับครับเลกำลังบอกว่าการที่องค์กรเนี่ยจะได้ไปในระยะยาวได้นะครับเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็จะหล่อเลี้ยงนะครับคนในองค์กรให้อยู่กับเราได้ในระยะยาวด้วยครับข้อที่ยี่สิบครับให้เราประเมินพนักงานของเรานะครับเหมือนคนที่เพิ่งเข้ามาสมัครงานนะครับเพราะว่าความเข้มข้นหรือความเต็มที่ความจริงจังนะฮะการที่เรารับคนมาสมัครงานตอนแรกนะครับเราจะค่อนข้างดูเขาละเอียดมากๆครับให้เราดูเขาละเอียดเนี่ยเหมือนพนักงานของเราที่เรากำลังประเมินครับข้อยี่สิบเอ็ดครับสอนคนให้ตกปลานะครับแทนที่จะให้ปลาเฉยๆนะฮะถ้าเปรียบเทียบในการทำงานนะครับก็คือเราต้องสอนหลักคิดนะครับผมที่สามารถทำให้เขาทำได้ในระยะยาวนะครับแทนที่จะเราจะบอกเขาว่า step หนึ่งต้องทำแบบนี้ step สองต้องทำแบบนี้นะครับมันจะทำให้เราเหนื่อยในระยะยาวครับข้อยี่สิบสองครับคนส่วนใหญ่นะฮะชอบคำชมเชยครับแต่การวิจารณ์นะครับแบบตรงไปตรงมานะครับแล้วก็เห็นชัดในหลักเหตุผลนะครับจะมีคุณค่ากับเขามากกว่าครับข้อยี่สิบสามครับข้อผิดพลาดในการประเมินงานนะครับส่วนหนึ่งมาจากความมั่นใจของตัวเราเองมากเกินไปครับข้อที่ยี่สิบสี่ครับ ผลงานที่ออกมาไม่ดีนะครับให้เราดูว่าเกิดจากการทำงานที่ไม่ดีนะฮะหรือว่า ความสามารถในการทำงานไม่เพียงพอครับหรือว่าไม่มีความรู้มากพอครับข้อ ยี่สิบห้า ครับเมื่อเราสร้างกฎนะครับในการทำงานขึ้นมานะฮะให้เราอธิบายครับผมว่ากฎนั้นนะครับสร้างขึ้นมาเพราะอะไรแล้วก็ไว้ใช้ทำอะไรข้อ ยี่สิบหก ครับอย่าปฏิบัติให้ทุกคนเท่ากันนะครับแต่ปฏิบัติให้เหมาะสมครับข้อ ยี่สิบเจ็ด ครับอย่าออกคำสั่งให้ทุกคนทำตามนะครับแต่ให้ทุกคนเข้าใจตัวเองนะครับแล้วก็เข้าใจผู้อื่นครับข้อ ยี่สิบแปด ครับเมื่อไหร่ที่เราไม่กังวลนะครับเราควรกังวลแต่เมื่อไหร่ที่เรากังวลนะครับเราควรไม่กังวลครับอันนี้กำลังบ่งบอกว่าเราควรจะไม่ประมาทนะครับเพราะว่าในช่วงระยะเวลานั้นนะครับที่เราไม่กังวลนะฮะอาจจะเป็นช่วงที่อันตรายที่สุดเลยสำหรับเราครับข้อ ยี่สิบเก้า ครับให้หลีกเลี่ยงการวิจัยที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับหรือข้อมูลในอดีตครับข้อ สามสิบ ครับถ้าเรามีแต่คนเดิมๆทำแบบเดิมๆก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆครับข้อที่ สามสิบเอ็ด นะครับอย่าปรับองค์กรให้เข้ากับคนครับแต่ปรับคนให้เข้ากับองค์กรครับเพราะองค์กรนะฮะก็จะอยู่กับเรานะครับผมไประยะยาวเลยครับแต่คนเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งการปรับคนให้เข้ากับองค์กรนะครับผมจะง่ายกว่าแล้วก็ยั่งยืนกว่าครับข้อที่ สามสิบสอง ครับการเลือกคนที่จะมารับผิดชอบงานนั้นๆเป็นเรื่องที่สำคัญครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทำงานนั้นๆได้ครับข้อที่ สามสิบสาม ครับอย่าสนใจแต่งานของเราครับให้สนใจว่าถ้าเราไม่อยู่แล้วงานของเราจะเป็นยังไงครับข้อที่ สามสิบสี่ ครับกฎระเบียบที่เราตั้งขึ้นในองค์กรนะครับจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับถ้าไม่มีคนตรวจสอบครับข้อที่ สามสิบห้า ครับคนที่จะมาตรวจสอบแล้วก็เป็นผู้ประเมินที่ดีนะครับต้องมี สาม ปัจจัยนี้ครับข้อแรกครับมีเวลาในการรับทราบข้อมูลข้อที่สองครับมีความสามารถในการประเมิน ข้อที่สามครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในการประเมินนั้นๆครับและนี่นะครับผมเป็น สามสิบห้า หลักคิดในการทำงานนะครับที่ผมรวบรวมมาให้นะครับจากหนังสือ Principle นะครับผมของ Ray Dalio นะครับผมท่านเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากจะลองซื้อไปอ่านนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อที่ร้านหนังสือทั่วไปได้เลยนะครับผมตอนนี้มีแปลไทยให้ด้วยนะครับก็จะอ่านง่ายมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับเนื้อหาดีๆของทางช่อง YouTube ลองลงทุนของเรานะครับแล้วก็เพจลองลงทุนเพจ Facebook ของลองลงทุนนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะครับที่ผมมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะครับแล้วก็บางทีอาจจะมา รีวิวหนังสือให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผม วันนี้ผมก๊อฟนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ